นี่พิเศษอยู่นี่
299ใส่แมสด้วยลูกเดี๋ยวไลฟ์
ไลน์แล้วแม่
อ๋อโอเคค่ะ
มาค่ะลูกเพจ มาค่ะมาค่ะลูกเพจตอนนี้เคอรี่นะคะมารับกล่องกำลังใจแล้ว
299นะนับด้วยนะ
เดี๋ยวรอลูกเพจเข้ามาก่อน
อาทร
แม่ฝากเรียกริวให้หน่อยถ่ายรูป เดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ลูกเพจตอนนี้นะคะคือเคอรี่เนี่ยมารับกล่องกำลังใจแล้วนี้อันนี้อยู่ระหว่างการขนขึ้นนะคะวันนี้ก็คือมีทั้งหมด6คันที่มารับ300กว่ากล่องนะคะวันนี้ที่เราจะจัดส่งนะ ว้ายหล่น สำหรับใครที่ลงทะเบียนไว้ก็รอรับได้เลยนะคะคืออันนี้มันจะเป็นกล่องกำลังใจที่ทางลูกเพจเนี่ยได้มีการลงทะเบียนเข้ามาที่เราได้เปิดรับลงทะเบียนนะคะ คือที่เห็นเป็นกล่องใหญ่ๆเนี่ยก็คือจะเป็นกล่องกำลังใจนะคะที่เราจัดให้ แล้วเดี๋ยวมันจะมีกล่องกำลังใจพิเศษอีกหนึ่งนะคะอันนี้เป็นของ คุณเบลล่าลานีนะคะที่นำมาบริจาคเพิ่มนะคะมอบให้ก็ถ้าหากว่าบ้านไหนคืออยู่คนเดียวเนี่ยเราก็จะเป็นกล่องกำลังใจแบบเล็กให้เราเรียกว่าแบบพิเศษนะคะ อันนี้พี่ๆเคอรี่มาแล้ว มาแล้วกลับแล้ว วันนี้มีทั้งหมด300กว่ากล่องนะคะ จะยกยัง ยัง อันนี้เป็นกล่องกำลังใจนะคะ กำลังถอยรถมารับวันนี้มา6คันเนอะแม่เนอะ6คันเนอะ มาจ้าโครงการอีจันสู้ภัยโควิดนะคะเปิดรับลงทะเบียนให้ลูกเพจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยลงทะเบียนขอกล่องกำลังใจเข้ามาซึ่งเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นกล่องกำลังใจที่ทางลูกเพจเนี่ยได้ลงทะเบียนเข้ามาแล้วเราก็ได้จัดให้นะคะจัดให้กับลูกเพจโดยจัดให้ ตามความประสงค์คือตามความต้องการของลูกเพจให้มากที่สุดก็คือให้ตรงตามความต้องการของลูกเพจนั่นเองนะคะโดยมี เคอรี่ค่ะ จะเป็นคนมารับนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยส่งออกทั้งหมด300กว่ากล่องด้วยกันนะคะซึ่งไอ้กล่องใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยก็คือกล่องกำลังใจแบบปกติแต่ว่ามันจะมีกล่องเล็กอีกกล่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นกล่องกำลังใจที่ทางคุณเบลล่ารานีนะคะนำมาช่วยด้วยซึ่งกล่องนี้เป็นกล่องเล็กเนาะก็เดี๋ยวจะสำหรับคนที่แบบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะเราก็จะให้เป็นแบบพิเศษไปเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมให้เห็นชัดๆดีกว่า มามุมนี้จะเห็นชัดกว่าค่ะลูกเพจ คือขั้นตอนการขนเนี่ยก็จะต้องมีการสแกนตึ๊ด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 กันก่อนนะคะ สำหรับนมรอบเฟส1รอก่อนนะคะก็คือเรามีการส่งของกันทุกๆวันนะคะ คือนมเนี่ยจะเป็นอีกเจ้าหนึ่งมารับแต่ว่าเคอรี่เนี่ยจะรับในส่วนของกล่องกำลังใจ ที่ทางลูกเพจเนี่ยได้มีการลงทะเบียนเข้ามา วันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด300กว่ากล่องด้วยกันที่จะจัดส่งนะคะลูกเพจที่ลงทะเบียนเข้ามาแล้วได้รับเนี่ยก็รอรับได้เลยนะไม่ต้องห่วงใครที่ลงทะเบียนเข้ามาแล้ว ได้รับการยืนยันว่าได้เนี่ยได้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือกล่องกำลังใจที่เราส่งเนี่ยก็ได้ทางเคอรี่นะคะ มาช่วยในระบบขนส่งนะคะ ส่งให้ลูกเพจถึงบ้านเลย ทั่วประเทศนะคะ คือด้านในในกล่องเนี่ยก็จะเป็นพวกของใช้ที่จำเป็นมีอาหารแห้งมียานะคะ หรือว่าถ้าหากว่าใครต้องการแบบเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการมาร์กหมายเหตุเอาไว้นะคะ เพิ่มเติม นี่ดูข้างในยังมีอีกเพียบที่เรากำลังจะส่งในวันนี้นะคะ ลูกเพจบ้านไหนที่ลงทะเบียนแล้วได้รับกล่องกำลังใจแล้วบ้างเอ่ย อัปเดตให้ฟังนะคะ หรือว่าเอารูปมาอวดกันหน่อยก็ได้นะ คือตอนนี้เราอยากรู้ว่ามีใครได้รับกล่องกำลังใจแล้วบ้างนะคะ ข้างในยังมีอีกเพียบ เพราะว่าบอกแล้วว่าวันนี้ 300 กว่ากล่องที่จะจัดส่งนะคะ ก็ใครที่ลงทะเบียนเข้ามาแล้วก็ได้รับการยืนยันว่าได้แน่ๆเนี่ยก็รอรับที่บ้านได้เลย เคอรี่จัดส่งให้ถึงบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าใครได้รับของแล้วเนี่ย รบกวนลูกเพจถ่ายรูปมาโชว์กันหน่อยนะคะ ว่าได้รับของแล้วเราอยากเห็นความสุข อยากเห็นรอยยิ้มของลูกเพจที่ได้รับกล่องกำลังใจจากเรานั่นเองค่ะ ลูกเพจค่ะ กล่องกำลังใจกล่องหนึ่งนี่ไม่ใช่เบาๆนะ น้ำหนักเนี่ยไม่ใช่เล่นเลยทีเดียวนะคะ ลูกเพจ อ่ะนี่พอมาถึงปุ๊บรถถอยเข้าซองปั๊บขนปุ๊บ เนี่ยถ้าเต็มคันรถแล้วเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะปิดประตูแล้วก็ออกเดินทางส่งให้กับลูกเพจที่ลงทะเบียนเข้ามาทันทีนะคะ โอเค คันนี้ โอเค ปิดแล้วนะคะ คันนี้เดี๋ยวจะออกเดินทางและ เดี๋ยวคันต่อมาเนี่ยก็จะถอยมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะ รับในส่วนต่อๆไป อันนี้เป็นของรอบที่เราได้มีการเปิดลงทะเบียนแล้วก็ปิดไปแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เราเป็นการเคลียร์ล็อตก่อนหน้าที่ลงทะเบียนเข้ามานะคะ ซึ่งเราพยายามที่จะเคลียร์แล้วก็จัดส่งนะคะ ให้หมดก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้เพราะว่าเรามีอยู่แบบหลายโครงการมากๆเลย สำหรับวันนี้ที่ส่งออกเนี่ยก็จะมี 300 กว่ากล่อง ถ้าเบลจำจำนวนไม่ผิดก็น่าจะประมาณสัก 309 กล่องนะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งในจำนวน 309 กล่องอ่ะ ก็คือจะเป็นกล่องกำลังใจใหญ่ๆแบบเนี้ยที่ลูกเพจเห็นน่ะ 200 กว่ากล่อง แล้วก็ยังมีกล่องกำลังใจพิเศษ กล่องกำลังใจพิเศษก็คือจะเป็นของทางคุณเบลล่ารานีนะคะ ที่ส่งมามอบช่วยเนี่ย ก็อีกจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งกล่องไอตัวกล่องกำลังใจพิเศษเนี่ยเราจะให้สำหรับคนที่อยู่คนเดียวนะคะ ส่วนกล่องใหญ่เนี่ยคืออยู่กันหลายคนนะคะ สามารถใช้ได้ทางครอบครัวเลยอ่ะคันต่อมา ถอยรถมาแล้วนะคะ ออกไปแล้วคันหนึ่งนะจ๊ะลูกเพจ คือตรงนี้มันจะเป็นจุดที่สะดวกที่สุดในการขนเนาะ เพราะว่าคือถ้าไปทางด้านหน้าเนี่ยก็จะต้องใช้แรงเดินแล้วก็แรงยก ซึ่ง มันจะค่อนข้างเสียเวลาพอสมควร แต่ถ้ามาตรงเนี้ยคือถอยรถเข้าปุ๊บเปิดหน้าต่างแล้วก็ทยอยลำเลียงแล้วก็เข้าสู่ หลังรถได้เลยนะคะ ก็จะสะดวกสบายสบายแรงนักแพ็คของเรานะคะ ลูกเพจกล่องกำลังใจมันไม่ได้มีแค่นี้นะ คือเรามีการแพ็คกล่องกำลังใจทุกวันทั้งวันนะคะ แพ็คได้เท่าไหนวันไหนก็ส่งในวันนั้นเลย อย่างวันนี้309กล่องนะ ถ้าจำตัวเลขแบบเป๊ะๆไม่ผิดนะ น่าจะ309กล่องนะคะ เราคือก่อนหน้านี้เราก็มีการส่งออกไปหลายกล่องแล้วเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นกล่องกำลังใจนะ กล่องใหญ่ๆเนี่ยกล่องกำลังใจ แต่ถ้าเป็นนมเนี่ยจะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ส่วนกล่องกำลังใจเนี่ยเคอรี่จะเป็นผู้จัดส่งให้กับลูกเพจถึงบ้านนะคะ เตรียมลำเลียงต่อ อันนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนการทำงานของเราในทุกๆวันนะคะ ที่เราจะแพ็คกล่องกำลังใจกันนะคะ ให้ตรงตามความต้องการของลูกเพจที่ระบุเข้ามา แล้วเราก็จะมีเคอรี่เนี่ยมารับของไปส่งแทบจะทุกวันเลยนะคะ บางวันส่งเป็นพันก็มีนะ ซึ่งถ้าหากนับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราส่งไปหลายกล่องอยู่เหมือนกัน เป็นพันกล่องแล้วนะคะ ลูกเพจ อย่างวันนี้300กับอีก9กล่อง อันนี้คือเป็นแค่บนๆนะ ข้างในยังมีอีกยังไม่หมด เพราะว่าบอกแล้วว่าวันนี้309กล่อง แล้วรถคันแรกเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้เองนะคะ ก็เท่ากับว่าเราเพิ่งเซตแรกเพิ่งออก อันนี้เป็นเซตที่2นะคะ ที่เดี๋ยวถ้าเต็มแล้วเนี่ยก็จะออกเดินทางเลยเช่นเดียวกัน ลูกเพจที่ลงทะเบียนเข้ามาก็รอรับได้เลยนะคะ จัดส่งให้ถึงบ้านแน่นอน ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จะส่งให้ฟรี นี่ อันนี้คือ คนด้านใน ก็จะเคลื่อนกล่องออกมา ด้านนอกก็เป็นสายพานในการลำเลียงนะคะ ขึ้นรถ รอบละกี่กล่องกี่กล่องก็ว่ากันไป แต่ว่าจะต้องขนส่งให้หมดในวันนี้ก็คือ 309 กล่องเนี่ย จะถูกจัดส่งยังปลายทางพี่น้องชาวบ้านลูกเพจสังคมอีจันที่ได้ลงทะเบียนเข้ามานะคะ รอรับได้เลยนะ ทีนี้เรื่องระยะเวลาในการจัดส่งหรือการขนส่งเนี่ย อันนี้ขออนุญาตให้รบกวนลูกเพจรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นพื้นที่ในการข้ามจังหวัดเนาะ ถ้าหากว่าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเนี่ยมันก็อาจจะรวดเร็ว ไม่กี่วันก็ได้แล้ว แต่ว่าถ้าหากเป็นตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะสักประมาณ 5-7 วันอะไรประมาณเนี้ย แต่ระยะเวลาเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้เนาะ เพราะว่ามันส่งเป็นรอบๆรอบๆรอบๆแล้วก็อย่างบางรายชื่อแบบเนี้ยค่ะ เราก็จะมีการรันในการส่งเหมือนกันนะคะ ว่ารอบนี้เป็นของใครบ้านไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ลูกเพจ ใกล้เต็มแล้ว รอบนี้ใกล้เต็มแล้วนะคะ อีกไม่กี่กล่องก็เต็มแล้ว
เปลี่ยนตรงนู้น ต้น ไอ้นู่น ไอ้กล่องพิเศษอ่ะ ใช่เหรอ25 กล่อง มึงไปไหนของมึง อะไร ไม่กูหมายถึงว่าเปลี่ยนไปตรงนู้น
อันนี้คือคันนี้เตรียมปิดแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวไปเอากล่องพิเศษ
เดี๋ยวไปเอากล่องพิเศษตรงนู้นโอเค ตรงนี้เป็นกล่องใหญ่เนาะ แล้วเดี๋ยวจะมีคันต่อมาถอยมาไหม
นี่ครับ มีทั้งหมด6 คัน
มี6คันนะคะ วันนี้เคอรี่มา6คัน จัดส่งทั้งหมด300กับอีก9กล่อง โดยเป็นกล่องกำลังใจ แล้วก็มีกล่องกำลังใจพิเศษนะคะ ตามไปดูด้านนู้น คืองี้ที่เห็นใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้เป็นกล่องกำลังใจแบบปกติที่เราจัดให้ที่แบบเป็นครอบครัวนะคะ บางครอบครัวอยู่กันเยอะ 5 คน 6 คนอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบเป็นกล่องใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครแบบอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย อยู่บ้านคนเดียวก็จะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย สีน้ำตาล สีน้ำตาล ซึ่งอันเนี้ยเป็นของคุณเบลล่านะคะ คุณเบลล่ารานีแคมเปญนะคะ ดาราสาวสวยชื่อดังนะคะ อเจ้าเนี่ยส่งมา ร่วมด้วยช่วยกันกับเรานะคะ มาร่วมบุญกับอีจันนะคะ เราก็เลย นำกล่องจากของคุณเบลล่าเนี่ยก็คือจัดให้กับสำหรับคนที่อยู่บ้านคนเดียว อยู่คนเดียวก็จะได้กล่องของคุณเบลล่านะคะ ข้างในก็ไม่ต้องห่วงเหมือนกัน แม้ว่าจะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ มีครบทุกอย่าง มียาสีฟัน มีแมส มีแอลกอฮอล์ มีทุกอย่างพร้อมนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะน้อยหน้ากล่องใหญ่ได้ครบทุกอย่างเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพอคันนี้เต็มปุ๊บปิดประตูดังปั๊บ ออกเดินทางสตาร์ทรถไปได้เลยนะคะสู่ปลายทาง จังหวัดของพี่น้องสังคมอีจันที่ได้มีการลงทะเบียนเข้ามานะคะ รอรับได้เลย ถ้าหากเป็นพวกกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยก็จะเร็วหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะประมาณสัก 5-7 วันหรืออาจจะนานกว่านั้นขึ้นอยู่กับ การเดินทางนะคะ อันนี้เดี๋ยวน่าจะไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะมีอีกคันนึงถอยมาเพราะว่าวันนี้มีทั้งหมด6คันด้วยกันเคอรี่6คันมารับกล่องกำลังใจนะคะ
นี่มันสี่หนุ่ม F4 ป่ะใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้ปิดแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางนะคะวันนี้มาทั้งหมด6กันด้วยกันจ้า6คันนะคะวันนี้พ่อแม่พี่น้องจ๋า309กล่องนะคะซึ่งเป็นกล่องกำลังใจแบบปกติที่เราจัดให้อยู่แล้วแล้วก็มีกล่องกำลังใจแบบพิเศษของคุณเบลล่ารานีนะคะส่งมาร่วมด้วยช่วยกันร่วมเป็นสะพานบุญกับเรานะคะร่วมบุญด้วยกันก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ Kerry Express นะคะที่บริการจัดส่งทั่วไทยนะคะให้กับทางเพจอีจันนะคะคือเคอรี่เนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของการจัดส่งกล่องกำลังใจนะคะ ไปถึงบ้านลูกเพจเลยนะคะรอรับได้เลยออกเดินทางแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆเนี่ยเขาได้มีการทำงานกันต่อเนาะ เดี๋ยวเราจะขอจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวให้พี่ๆทำงานกันต่อเดี๋ยวจะมีการทยอยถอยรถเข้ามารับกล่องกำลังใจเรื่อยๆนะคะ ไหนลูกเพจวันนี้ใครบุญหล่นทับได้โชคใหญ่บ้าง1 กันยาวันโชคหล่นทับมีใครถูกรางวัลไหมคะวันนี้รางวัลที่1อยู่ที่มือใครเอ่ยอยากรู้จังเลย คันที่3กำลังถอยมานะจ๊ะลูกเพจ อย่างที่บอกลูกเพจวันนี้มีทั้งหมด6คันด้วยกันนะคะออกเดินทางไปแล้ว2คันเต็มคันรถกล่องกำลังใจแน่นๆจุกๆใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ยังมีกล่องพลังใจของคุณเบลล่ารานีอีก รอรับได้เลยนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนเข้ามา กำลังถอยมา ถอยมาแล้วนะจ๊ะคันที่3 309 กล่องนะคะวันนี้รอรับได้เลยซึ่งถ้าหากว่ารวมการส่งไปทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเป็นพันกล่องแล้วลูกเพจ เราส่งกล่องกำลังใจกันทุกวันรวมถึงนมด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะ ให้พี่ๆเขาทำงานกันเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ถ้าหากลูกเพจบ้านไหนสังคมอีจันบ้านไหนได้รับกล่องกำลังใจแล้วเนี่ยก็ รบกวนถ่ายรูปมาโชว์หน่อยนะคะอยากเห็นความน่ารักอยากเห็นความสุขนะคะของลูกเพจสังคมอีจันนะคะ ลูกเพจมีความสุขเราก็มีความสุขนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพการทำงานของพี่ๆเคอรี่นะคะ รอรับปลายทางได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยขออนุญาตลาไปด้วยภาพบรรยากาศการทำงานของพี่ๆนะคะที่ เคอรี่เนี่ยจัดส่งกล่องกำลังใจให้กับลูกเพจสังคมอีจันที่ได้มีการลงทะเบียนเข้ามาถึงบ้านนะคะรอรับที่บ้านได้เลยใครที่ลงทะเบียนเข้ามาไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้รับนะคะได้รับแน่นอนนะคะโอเคสำหรับวันนี้ bye bye ใครถูกหวยยกมือขึ้นวันนี้ใครเป็นเศรษฐีก็ ดีใจด้วยนะคะ